นี่ กี่กัน
เอาสันมันออกมาลูก
ไหนอ่ะ นี่
สันที่เป็นสีเอาออก
นี่ นี่ป๊าป๊า
ใช่ อ่ะ เอาสีอยู่ใกล้กันนะ
นี่ นี่ป๊าป๊า นี่
โอเค
นี่ นี่ไงหัวกระดาษ
ไหนไหนดูสีดิ สีมันไม่ตรงกันเห็นไหม
นี่
สีตรงสันอะดึงออกมา ดึงออกมาดีไหม อ้าว นี่ไม่มีเลย ทำยังไง หมุนอีกทางได้ไหม หมุนอีกทางได้ปะ โอเค
นี่หมุนดีจังเลย
อันสุดท้าย <coughs> ดูสันดีๆก่อนลูก
นี่
สันที่มันมีสีตรงปลายอ่ะ
นี่ นี่จะไหน
ใช่เหรอ ใช่ไหม
จะได้
ดูดิ มันตรงกันไหม สีมันตรงกันไหม
ตรงอ่ะ
ไหนอ่ะ นี่ไงครับ มันยังไม่ตรงกันเลยเห็นไหมลูก เนี่ย สีเขียวมันอยู่คนละทางกัน
เนี่ย
ป้าช่วยดึงสีเขียวให้อ่ะ มันดึงยาก อ่ะ
เนี่ย
ดูดีๆนะ สันยังไง
เนี่ย
แล้วมันมีไหม มีสีไหม ไม่มี ไม่มีงั้นดึงออกใหม่ ได้ไหม อ่ะช่วยกัน
เนี่ย
ดูสีตรงสันดีๆก่อน
เนี่ย
อ้าว งั้นดูอีกที ดูดิมันตรงกันไหม สีเขียวมันตรงกับสีอื่นไหมครับ
มี
ตรงไหม
ตรงตรง
ตรงเหรอ นี่ไง ไม่ตรงเลย ตรงกันข้ามเลยเห็นไหมครับ
เนี่ย
ไหนลองดึงออกมาใหม่สิ
นี่
ต้องกลับแบบไหน
นี่ นี่ได้ไหม
กลับอย่างนี้นี่ กลับอย่างนี้ นี่ นี่ เอาอย่างนี้ลง เห็นไหมครับ เนี่ย สีตรงกัน เห็นไหม สีเขียว สีอะไร สีแดง สีม่วง สีฟ้า ตบมือให้พอดีหน่อย